สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นบรรยากาศมาชมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ เมืองสยาม หลังจากที่เราชมนะครับคลิปอาหารมาอย่างมากมายแล้วนะครับ อยากให้มีคลิปหลากหลายนะครับ เป็นการเรียนรู้ น้ำกันพี่น้องครับ คลิปนี้เรามาชมพระเครื่องจักรพรรดิพระเครื่องครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับพี่น้องครับ นะฮะขอบคุณนะครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ก่อนรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับฝากขอบคุณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ผู้ให้การอุปถัมภ์เอออุปถัมภ์คลิปของอ้ายทิดพรนะพี่น้องเด้อทุกๆท่านครับเสียงบ่ค่อยดีพี่น้องขนาดคือหน้าตาเจ้าของ <laughs> แล้วก็ขอบขอบคุณนะครับเจ้าของพระพร้อม นะครับไอเฮียนะครับอืมวันนี้มาเยี่ยมบ้านนะครับ อ่าว่าสิเฮ็ดเป็นคลิปเป็นตอนเห็นหน้าแล้วบอกบ่ต้องเห็นหน้าดอกเพิ่นว่าเบิ่งแตะพระกับพ่อนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานพี่น้องครับเริ่มเรื่องแล้วพี่น้องเนาะอืมผมบ่ได้การันตีว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊อาเฮียก็ว่า ไม่การันตีเหมือนกันดูเอาแล้วกันนะเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ ผมบ่ฮู้ยุคใดแต่มีความสวยสดงดงามมากนะครับ เม็ดมูลสาร ดูเอาก็แล้วกันพี่น้องครับอืมตามตำรงตำล่านะครับอ่าเพราะว่าท่านสร้างพระมานี่บ่ยึดติเนื้อ นะครับพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับแล้วก็เนื้อมีหลายเนื้อมี แล้วแต่โซนผู้ใดมักก็แล้วกันพระสมเด็จก็คือพระในฝันเป็นเหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้า เจิดจรัส โอ้โหแบบแสงจ้าแต่ว่าปัญญาบ่มีสิไปเศร้าพี่น้องครับของแท้ๆราคานี่ห้าสิบล้านยี่สิบล้านขึ้นเป็นร้อยล้านก็มี บ่ฮู้ว่าสิเป็นราคาแท้หรือว่าราคาคำเว้าเฮาก็บ่ฮู้จัก แต่เกิดมาก็บ่เคยของแท้ของแท้ดอกแต่ว่านี่ก็พยายามพยายามจับนะครับย่านตกมือข่อยสั่นแดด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 อยู่พี่น้องครับโอ้งามจริงๆพี่น้องครับสมเด็จวัดระฆัง นี่ฮะ เรามาขยายเบิ่งตรงโตดพุ่นนะพี่น้องครับดูแคลไซต์นะครับ ตบรอบ มูลสารพี่น้องครับเห็นไหมฮะ นี่ครับดินกำแพงนะฮะเป็นเม็ดๆเลยนะครับพี่น้องครับดินกำแพงคืออย่างกะ ดินพระเพิ่นเอามาจากเมืองกำแพงเพชร บางเที่ยก็สิมี อ่าพระสุมกอนะ อ่าพระนางพญาจังสี่พระรอดจังสี่ อ่าหรือว่าจะเป็นพระโค้งพระอีหยังละเยอะแยะเลยครับ พระเม็ดขนุนที่แตกหักที่ องค์สมเด็จนะครับพุทธจารย์โตเพิ่นเอามาโอ้โหนะครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะฮะพี่น้องครับ ดูเนื้อนะพี่น้องครับ อันนี้ศึกษานำกันครับผมไม่ได้ยืนยันนะครับอืมแล้วนอนยันว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับ อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันพระนี่ ถ้าถูกมือนะครับมูลสารนี่จะออกอาการ บ่เป็นเมาพี่น้องครับออกอาการมั่นนะเออบ่เป็นวินเลยพี่น้องครับอืมเห็นบ่ครับ ฉ่ำเลยทันทีเลยพี่น้องครับถูกมือนี่ฉ่ำทันทีเลย นะครับแล้วแต่ความเชื่อตรงนี้ นะฮะ เขาว่าเป็นอ่าเขาเอื้นอย่างคือ เปลือกหอยนะแมงผู้ว่าสั่นเพิ่นว่าบางผู้บางคนว่าผมก็บ่ฮู้จักดอกผมเกิดบ่ทันนะพี่น้องครับนี่เป็นพระ อ่าใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ โอ้โหเป็นมะตูกมะตูมเลยนะครับพี่น้องครับ สวยงามจริงๆเลยเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเม็ดแร่หรือเม็ดอีหยังผมก็บ่ฮู้จักอาจจะเป็นดินกระถางธูปก็บ่ฮู้จักครับ เพราะว่าสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านสร้างนะครับพระท่านไม่ยึดติด ของเนื้อนะครับแต่ว่าก็มีผงผงผงไม่ได้ผงผงนะครับที่ว่าเป็นผงพุทธคุณนะครับผงอิจิเทปัทมังตีนสิงเหผงมหาราช ผงอ่า จินดามณีผงชอก อ่าดินเจ็ดป้าดินเจ็ดโป่งน้ำอีหยังตามตำราเพิ่นเว้าล่ะผมบ่บ่ฮู้จักดอกอืม ก็บอกตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็ได้เด้ออย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องครับอืมอาจสิมามูลีเด้อข่อยเด้อล่ะก็ได้เออบ่แม่นอันข่อยบ่แม่นห้างเพราะว่าสิได้มูลี อันมันผาม่านอืมเห็นป่ะครับดูด้านหลังนะฮะพี่น้องครับมีความ ยึดอ่าเขาเรียกว่าหดตู่ของของของเนื้อพระนะฮะพี่น้องครับพูดโอ้ยข่อยคักเนาะปั่นเสียดใหญ่ อืมเสียนเด้อพี่น้องบ่แม่นเสียนอาทิตย์พรคนเก่าคนเก่า <laughs> เห็นไหมครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดสวยงามมากนะครับ พระเขาดีๆข่อยก็ได้เนาะราคาจักล้านบ่นี่ไม่เฮ็ดไปทั่วไปทิพย์นะข่อยเนาะเออเห็นไหมครับ อ่า เป็นอะไรฮะ ผมมักแต่สีเขียวๆนี่แหละบางคนว่าขี้ตะไคร่น้ำบางคนก็ว่าเป็นเปลือกหอยแมงภู่แต่ว่าผมดูมูลสารโอ้แน่นพี่น้อง ดินกำแพงขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ ดินกำแพงเป็นเม็ดเลยนะครับบางคนต้องว่าตรงมีดินกำแพงเด้อเพิ่นว่าอาทิตย์พรเพิ่นว่า นะครับสวยงามจริงๆนะครับ โอ้โห งามจริงๆนะครับ องค์นี้ ฟังราคาแล้วมือสั่นพี่น้องครับ เวลาอยู่กับเศรษฐีมันก็แพงซะล่ะพี่น้องเนาะ ลงมาอยู่ญาติจกคือข่อยดูนี่ อันนี้เพิ่นมหาเศรษฐีครับ อืมมหาเศรษฐี <laughs> เฮียก็ได้นี่ครับผมมันไม่ใช่มหาเศรษฐีครับผมมหาเศษอาหารนะครับอาทิตย์พรก็ได้เนาะทุก แต่ว่ามีวาสนาได้จับสมเด็จวัดระฆังสวยงามขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ ไม่ต้องไปถูกางเกงยีนนะฮะอืมจนว่าขาดเข่าหาลอกกินเหล้าน้ำบานพี่น้องครับปันเพียงข่อยบ่ต้องนะครับพี่น้องครับแค่นะครับ จับปั๊บนี่จะเกิดอาการมั่นบางผู้บางคนผมเห็นนางถูกางเกงยีนกวัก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 อยู่ตามแผงพระมุเจ้าคันนี่ยังมุเจ้าเป็นอันเอ่อ สังขยามิบ่เจ้าบ่เพิ่นว่าจับพระมาถูให้พระมันมั่นบ่ซั่นเพิ่นว่าโอ้ยดังดึงหายหมดแต่ข่อยว่านี่ เออบ่ต้องครับนี่แค่จับ เขาจะมี อ่า ก็เอิ้นว่า ความเด่นในตัวอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากขอบคุณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้การอุปถัมภ์คลิปนำสปอนเซอร์ คลิปนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพอพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ